สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาดูเรื่องของจุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด ถ้าเรามีจุดปลายสองจุด อยากรู้ว่าจุดตรงกลางเนี่ยมันคือจุดไหนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ เรียนมาดูนะคะ ลองพิจารณารูปนี้ก่อนนะคะ ถ้าเรามีเส้นตรงนะคะ เส้นตรงอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งมีจุดปลายอยู่ตรงนี้นะคะ มีจุดปลายอยู่ตรงนี้สองที่นี้ เราอยากทราบว่าจุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหน เราก็ทำยังไงคะลูก ขยับเข้ามาใช่ไหมคะ ขยับเข้ามา อ่า ฝั่งซ้ายขยับเข้ามาหนึ่ง ฝั่งขวาขยับเข้ามาหนึ่ง อันนี้ขยับเข้ามายังไม่เจอกัน เราก็ขยับเข้ามาอีกนะคะ เจอกันแล้วค่ะ แปลว่าตรงที่เป็นจุดกึ่งกลาง ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงที่เขามาพบกันก็คือจุดตรงนี้ เห็นไหมคะ นะคะ นั่นก็คือแบบขยับเข้ามาทีละอันทีละอันเท่าๆกันนะคะ จุดที่มันมาเจอเจอกันอ่ะ จะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ซึ่งจุดกึ่งกลางเนี้ยเราก็เรียกว่า middle point เราเรียกว่า middle point นะคะ เพราะนักเรียนจะใช้ตัวย่อว่า middle อย่างนี้ก็ได้ mid แล้วจุดนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะจุดกึ่งกลางอันนี้เนี่ยหนึ่งเลยถ้าเรานับเอาเนี่ยนะคะ ถ้าเรานับเอา มันมีเส้นให้แล้วเนาะ เรานับเอาเราจะเห็นว่าจุดนี้มีพิกัดอะไรลูก x เป็นลบสาม y ก็เป็นลบสาม เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดนี้ก็คือลบสามกับลบสาม ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้วิธีนับเอาล่ะ เรามีวิธีอื่นที่จะทำได้ไหม นักเรียนสมมุติว่าครูให้จุดนี้คือมีพิกัด A นะคะ A ชื่อจุด A มีพิกัดลบหนึ่ง ลบหนึ่ง จุดนี้มีพิกัดชื่อจุด B นะคะ มีพิกัดอะไรลูกจุดนี้ ลบห้า ลบห้า นะคะ จุดที่จะอยู่ตรงกลางมันก็เหมือนกับการแบ่งครึ่งนั่นแหละค่ะ จุดอยู่ตรงกลางก็เหมือนแบ่งครึ่ง ทีนี้เรามีหัวมีท้าย มีหัวมีท้าย เราจะเอายังไงล่ะคะ เราก็ต้องเอาหัวท้ายมาอะไรกันลูก มารวมกันนะคะ แล้วแบ่งครึ่งก็คือหารอะไรคะ หารสองนั่นเอง แบ่งครึ่งก็คือหารสองนั่นเอง เพราะเวลาเราจะหาจุดกึ่งกลาง ถ้าเรารู้พิกัดของจุดสองจุด นักเรียนสามารถทำได้โดยเอาลบหนึ่งมาบวกกับลบห้า แล้วหารสอง ซึ่งอันเนี้ยตัว x กับตัว y พิกัดมันเท่ากันนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นอีกอันนึงก็เป็นลบหนึ่งบวกลบห้าแล้วส่วนสอง เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้เท่ากับข้างบนหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ ก็จะได้เป็นอะไรลูกลบหกส่วนสองก็ได้ลบสาม ตัวนี้ก็เป็นลบสามเหมือนกันเห็นไหมคะจะได้คำตอบเหมือนกันไม่ว่านักเรียนจะนับเอาหรือนักเรียนจะหาโดยวิธีเฉลี่ยมาหาตรงกลางกันนะคะก็คือเอามารวมกันแล้วหารสองนั่นเองแต่อย่าลืมว่าต้องเอา x บวกกับ x แล้วหารสอง y บวกกับ y แล้วหารสองนะคะมันก็จะเป็นพิกัดของจุดกึ่งกลางนั่นเอง ลองมาดูข้อต่อไป ถ้าอันนี้เป็น A นะคะ A มีพิกัดลบสี่ สอง B มีพิกัดสอง สอง สังเกตด้วยนะคะค่า y เท่ากันค่า y เท่ากันแปลว่าเส้นตรง ที่ขนานกับแกน x คือเส้นนอนนั่นเองนะคะค่า y จะเท่ากันนะคะ ถ้าเรานับเอาลูกสมมุตินับจาก A เข้ามาหนึ่งครูก็ต้องนับจาก B เข้ามาหนึ่ง นับจาก A เข้ามาอีกหนึ่งครูก็ต้องนับจาก A เข้ามาอีกหนึ่งเพื่อจะขยับมาหาตรงกลางนะคะ นับจาก A เข้ามาอีกหนึ่งนับจาก B เข้ามาอีกหนึ่งอ้าวเจอกันแล้วเจอกันที่ตรงนี้นะคะแปลว่าเราจะได้ว่า จุดกึ่งกลางของเขาเนี่ยก็คืออะไรลูกคือจุดสีม่วงเนี่ยนะคะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสอง ก็คือลบหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สองนะคะะลองดูว่าลองหาโดยใช้พิกัดของจุดมาด้วย x กับ x นะบวกกันนะคะเป็นลบสี่บวกสองแล้วแบ่งครึ่งก็คือหารสองส่วนค่า y สองกับสองแล้วก็หารสอง นะคะเพราะฉะนั้นจะได้อะไรลูกลบสี่บวกสองก็เป็นลบสอง ก็ได้ลบหนึ่งกับหนึ่ง เอ้ยลบหนึ่งกับสอง สองบวกสองเป็นสี่หารสองได้สองลบหนึ่งกับสองเห็นไหมคะก็จะได้เท่ากันเลย นะคะแต่ถ้าแบบจุดมันยาวๆพิกัดมันไกลๆกันหรือโจทย์ที่ยากขึ้นเนี่ยอาจจะใช้วิธีนับได้ลำบากนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องมาดูว่าเอ๊ะเราหามายังไงแล้วทำเป็นสูตรขึ้นมาแล้วทำเป็นสูตรขึ้นมานะคะ อ่ะเราเรียนมาดูจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรงหรือว่าไอ้ส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะคะมันก็จะมีจุดอยู่สองจุดใช่ไหมคะมีจุดอยู่สองจุดที่เป็นจุดปลายจุดกึ่งกลางระหว่างตรงนั้นน่ะก็จะเป็นตรงกลางของส่วนของเส้นตรงด้วยนะคะอ่ะสมมติครูให้จุดนี้ชื่อจุด P จุดนี้ชื่อจุด Q P มีพิกัด x หนึ่ง y หนึ่ง Q มีพิกัด x สอง y สอง นะคะจุดกึ่งกลางของสองอันนี้ก็ทำยังไงนะลูกเหมือนที่เราสังเกตจากอันเมื่อกี้นะคะนั่นก็คือจุด กึ่งกลางที่เป็น mid point ของเราก็จะเกิดจากการเอาค่า x มาบวกกันแล้วหารสอง เอาค่า y มาบวกกันแล้วหารสองนะคะ ก็จะได้สูตรสูตรนี้ออกมานะคะได้สูตรสูตรนี้ออกมา x หนึ่งบวก x สองหารสองกับ y หนึ่งบวก y สองหารสองจะเป็นพิกัดของจุดกึ่งกลางนะคะ อ่ะลองมาดูกันลองมาดูกันนะคะ จุดกึ่งกลางข้อแรกหาจุดกึ่งกลางระหว่างหนึ่ง สองกับห้า แปด ขอให้เราคำนวณเลขให้ถูก ข้อนี้จุดกึ่งกลางจะอยู่ที่เท่าไหร่ลูก ตรงนี้ก็จะเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น x สอง y สอง ใช่ไหมคะ พิกัดของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางเราก็จะเป็น อ่า หนึ่งบวกห้าใช่ไหมคะ ส่วนสอง แล้วก็สองบวกแปดส่วนสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย คิดเลขให้ถูก คิดเลขให้ถูก ก็จะออกมาเป็น สามกับห้า สามกับห้า นะ สามกับห้า ต่อไปข้อที่สอง จุดกึ่งกลางของเรา ตรงนี้ก็เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง นะคะ ออกมาก็จะได้ออกมาเป็นลบสามบวกหนึ่ง ส่วนสอง แล้วก็อะไรลูก ศูนย์บวกลบสี่ ศูนย์บวกลบสี่ ส่วนสอง นักเรียนคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์บวกลบสี่ มันก็คือศูนย์อะไรนั่นเองลูก ศูนย์ลบสี่ ใช่ไหมคะ ศูนย์บวกกับลบสี่ ก็เป็นศูนย์ลบสี่ เพราะฉะนั้นคิดเลขให้ถูกนะคะ คิดเลขออกมามันจะได้ข้อนี้เป็น ลบหนึ่งกับลบสอง โอเคไหม อ่ะ ข้อที่สามล่ะ ข้อที่สาม mid point ของเรานะคะ จุดกึ่งกลาง middle point ของเรา ก็จะเป็นเอาอะไรคะ สี่บวกกับลบหนึ่ง สี่บวกกับลบหนึ่งก็เป็นสี่ลบหนึ่งส่วนสอง ลบสองบวกกับลบสอง ลบสองบวกกับลบสองก็เป็นลบสองลบสอง ส่วนสองใช่ไหมฮะ ข้อนี้ก็จะออกมาเป็นสามส่วนสองกับลบสอง ค่ะ พอจะได้ไหม อ่าอันแรกเราระยะระหว่างจุดสองจุดนะคะ อันนี้จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดนะคะ ก็จะได้เป็น จุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงไปด้วยนะคะ โอเคนะ เอาละมาลองฝึกทำทีนี้ เรียนมาลองฝึกทำนะคะว่าเอ๊ะจากเนื้อหาเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้นะคะ เราสามารถจะพบเจอโจทย์ได้แบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราลองดูก่อนว่า ยังไม่ได้แบบว่าถามอะไรยากนะคะ เพียงแต่ว่าให้เราฝึกหาก่อนว่าจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดเนี้ย นะคะ มันคือจุดไหน มันคือจุดไหนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทำไปเลยนะ นักเรียนสามารถที่จะทำเองแล้วก็ ค่อยดูว่าคำตอบเหมือนครูไหมนะคะเรียนอาจจะพอสไว้ก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยมาเช็คคำตอบทีหลัง หรือจะทำไปพร้อมๆกันก็ไม่ผิดนะคะ นะเพราะ middle point อันนี้ก็คืออะไรลูก แบ่งกันเนาะ เอามาบวกกันก่อนแล้วหารสอง อีกอันนึงสามบวกลบหนึ่งลูกก็เขียนเป็นสามลบหนึ่งส่วนสองได้เลยนะคะ คิดเลขให้ถูก ก็จะได้ออกมาเป็นสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่ง ได้ไหมคะ ได้คำตอบเหมือนกันนะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง จุดกึ่งกลางก็จะเป็น ลบสองบวกลบสองเรียนอย่าลืมนะ เนี่ยอย่างนี้นะ มันคือลบสองบวกกับลบสองเพราะเขียนเป็นลบสองลบสองได้นี่พอบวกกับลบ ก็คือลบใช่ไหมคะลูก บวกกับลบก็คือลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนสอง แล้วอันนี้ล่ะสองก็เป็นสองลบสองส่วนสอง ได้เท่าไหร่นะ เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากันไหม มันต้องได้เท่ากันนะเลขนะจำนวน ต่อไปข้อที่สาม จุดกึ่งกลางได้อะไรก็จะเป็นเอามาบวกกัน ส่วนสอง เอามาบวกกัน ส่วนสองนะคะ ก็จะได้เลขออกมาคำนวณแล้วเป็นสองกับ ลบสามบวกเนาะเครื่องหมายเป็นบวกนะคะเป็นบวก มันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะคะลบหนึ่งส่วนสองนะฮะ อันนี้ x หนึ่งบวกกันหารสองลบสามบวกสองหารสอง ได้ไหมคะได้คำตอบตรงกันนะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่จุดกึ่งกลางของเราก็จะได้เป็นอะไรลูก ลบหนึ่งส่วนสองลบสามส่วนสองนี่ x หนึ่งบวก x สอง นะคะ ส่วนสอง หนึ่งบวกกับลบสองก็เป็นหนึ่งลบสองส่วนสอง คิดเลขแล้วได้เท่าไหร่คิดเลขแล้วได้เท่าไหร่นักเรียนคะอันนี้เราทำตัวข้างบนก่อนเนาะ ทำตัวข้างบนก่อนนะคะตรงนี้นะ ปึ๊บตรงนี้จะได้เป็นอะไรลบ สี่ส่วนสองใช่ไหมคะแล้วส่วนสองอีกที เนาะ อันนี้ได้ลบสี่ส่วนสองแล้วส่วนสองอีกทีนะคะเรียนสามารถเอาตัวเนี้ยสอง สองเป็นสี่แล้วตัดกันได้เลยเป็นลบหนึ่งนะคะวิธีการแรกหรือนักเรียนจะทำตัวข้างบนก่อนลบสี่ส่วนสองได้ลบสองส่วนสองออกมาเป็นลบหนึ่งเหมือนกันออกมาเป็นลบหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ลบหนึ่ง กับ ลบหนึ่งส่วนสอง ค่ะกับลบหนึ่งส่วนสอง โอเคนะอันนี้คือหาจุดกึ่งกลางนะคะหาจุดกึ่งกลาง มาดูข้อต่อไปนะคะทีนี้เรามาดูข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองบอกวงกลมวงหนึ่งนะคะวงกลมวงหนึ่ง วงกลมวงหนึ่งนะคะมีจุดศูนย์กลางคือสองลบหนึ่งจุดศูนย์กลางก็คือ center ของมันนั่นเองนะคะจุดศูนย์กลางอยู่ที่สองลบหนึ่งมี เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางบอกพิกัด A มาค่ะลูกว่า A อยู่ที่ลบหนึ่งลบสามให้เราหาพิกัดของจุด B อ่ะลองวาดรูปตามเลขาคณิตนะคะถ้าเราพอดจุดหรือวาดรูปได้เราจะนึกออกว่า โจทย์มันถามประมาณไหนแล้วเราน่าจะทำยังไงนะคะจุดศูนย์กลางอันนี้คือสองกับลบหนึ่ง สองกับลบหนึ่ง สองกับลบหนึ่งโอเคครูให้ตรงนี้เป็น center นะคะ center จุดศูนย์กลางตั้งชื่อว่าจุด C และมี เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแปลว่ามีส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าพิกัดของจุด A คือลบหนึ่งลบสาม A นะคะคือลบหนึ่งลบสามอันนี้คือ A ถามว่าพิกัดของ B จะเป็นเท่าไหร่นักเรียนวาดรูปปุ๊บมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแปลว่า A ไปหา B มันต้องผ่าน C ใช่ไหมลูกมันต้องผ่าน C เนาะแล้วมันต้องห่างจาก C เนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันกับที่ A ห่างจาก C เพราะฉะนั้นเนี่ยจุด B มันก็น่าจะน่าจะนะน่าจะปึ๊บ น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้อันนี้คือสเกลครูมันชัวร์ใช่ไหมลูกครูเอาตารางมานะนะคะน่าจะประมาณนี้ว่ามันห่างกันเท่านี้ตรงนี้ก็น่าจะห่างเท่านี้นะคะห่างเป็นระยะทางเท่ากัน โอเค ครูก็จะได้จุด B คือจุดนี้นะคะจุด B คือจุดนี้ถ้านักเรียนไม่มีตารางไม่มีสเกลที่แน่นอนเรียนวาดคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบดูว่ามันจะใช่หรือเปล่ามันจะใช่หรือเปล่านะคะ เราจะหาพิกัดของจุด B ครูก็ให้ B มีพิกัด x y นะคะ ให้ B มีพิกัด x y นะคะ เพราะว่า C มันเป็นจุดกึ่งกลาง เพราะว่า C เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ C ตรงนี้จะต้องเป็นจุดกึ่งกลาง ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วว่า midpoint ของเราก็คือ สอง กับลบหนึ่ง นะคะ C อยู่กึ่งกลาง เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมลูก อยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ B ระหว่างจุด A กับจุด B เพราะฉะนั้นจากสูตรว่ายังไง midpoint ของเราเนี่ยคือ x หนึ่งบวก x สองส่วนสอง y หนึ่งบวก y สองส่วนสองนะคะ เพราะเราก็แทนค่าลงไป midpoint คือ สอง กับลบหนึ่งใช่ไหมลูก จะต้องเท่ากับ x บวกกับลบหนึ่งก็คือ x บวกกับลบหนึ่ง x บวกกับลบหนึ่งนะคะ x บวกกับลบหนึ่งก็คือ x ลบหนึ่งส่วนสอง กับ y หนึ่งบวก y สองก็คือ y บวกกับลบสาม y บวกกับลบสามก็ได้ y ลบสามส่วนสอง ส่วนสองนะคะ เอาละทีนี้คู่อันดับใช้ความรู้เรื่องคู่อันดับนะคะ คู่อันดับสองคู่อันดับใดๆเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันได้ ก็ต่อเมื่ออะไรลูก ก็ต่อเมื่อสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันตัว x เหมือนกัน และตัวหลังเหมือนกันด้วย และนะคะ ตัวหน้าก็ต้องเหมือนกัน และตัวหลังก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ว่าสองเนี่ยต้องเท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสอง และ ลบหนึ่งจะต้องเท่ากับ y ลบสามส่วนสองก็คือตัวหน้าต้องเหมือนและตัวหลังต้องเหมือนด้วยเพราะ x จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก ก็จะเป็น เอาสองคูณตลอดเนาะคูณสองนะคะเพื่อให้ตรงนี้ตัดไปนะคะก็จะเป็นสองคูณสอง เขียนอย่างนี้ละกัน สองคูณสองแล้วก็บวกหนึ่งใช่ไหมคะ ลบหนึ่งก็เอามาบวกหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น x ของเราตรงนี้ก็จะเป็น บวกหนึ่งครูต้องได้ห้าเนาะบวกหนึ่งก็ได้เป็นห้านะคะสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ได้ไหมลูก ถ้าเราแบบอยากแทนค่าห้าลบหนึ่งได้สี่ สี่ส่วนสองได้สองอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยนะคะการแก้สมการ y ตรงนี้ก็จะได้อะไรลูก ลบสองเพราะว่าเราเอาสองมาคูณเนาะเป็นลบสองแล้วก็ บวกสามบวกสามนะคะเพราะ y เราก็จะเป็นหนึ่ง y เราก็จะเป็นหนึ่ง นะคะลองเช็คดูมันใช่ป่ะโอ้โหห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนี่จุด B สเกลเป๊ะมากสเกลเป๊ะมากนะคะ ก็มาต่อนะคะลูกต่อ พิกัดของจุด B ก็คือ x ก่อนนะคะ ห้า หนึ่ง พิกัดของจุด B ก็คือ ห้า หนึ่ง นะ ได้ไหม ทันไหมคะ นี้ข้อสอง ต่อไปข้อสาม ข้อสามว่ายังไง ให้ M เป็นจุดกึ่งกลาง M เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง พี คิว จงหาพิกัดของจุด P แปลว่ามี M อยู่ตรงกลาง ประมาณนี้นะคะ มี M อยู่ตรงกลาง แล้วเขาให้ M มาละ แล้วก็ให้ Q มาแล้วด้วย ให้ Q มาแล้วด้วย อ่า ว่าให้พิกัดของ Q มา ให้เราหาของ P เพราะฉะนั้นก็จะลักษณะเดียวกันกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็จะลักษณะเดียวกันกับข้อเมื่อกี้ อ่ะ มาลองดูนะคะ ข้อนี้บอกว่า ให้หาพิกัด P เนาะ เราก็ให้ P มีพิกัด x y นะ x y เขียนสูตรบ่อยๆ เราก็จำได้เองอะนะคะ midpoint ก็เป็น x หนึ่งบวก x สอง ส่วนสอง y หนึ่งบวก y สองส่วนสองนะคะ ให้ midpoint มาแล้วก็คือจุด M มีพิกัด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เกิดจากอะไรล่ะลูก เกิดจาก สามบวก x เนาะ สามบวก x ส่วนสอง กับอะไรคะ สี่บวก y ส่วนสอง สี่บวก y ส่วนสองนะคะ คู่อันดับสองคู่อันดับจะเท่ากันได้เนี่ย หนึ่งจะต้องเท่ากับ สามบวก x ส่วนสอง และนะคะ สองเนี่ยจะต้องเท่ากับ สี่บวก y ส่วนสอง สี่บวก y ส่วนสอง เอาละ x ของเราเป็นเท่าไหร่ลูกแก้สมการหา x นะนะคะ น่าจะคล่องแล้วนะ สองขึ้นมาคูณเป็นสอง สามมาลบ ตรงนี้ก็จะได้เป็น x เป็นลบหนึ่ง คล่องไหม y ล่ะคะ y ได้เท่าไหร่ลูก y ได้เท่าไหร่เอ่ย แก้สมการนะคะ สอง สองเป็นสี่ สี่ตรงนี้เอามาลบ สี่ลบสี่เหลือศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นพิกัดของจุด P คือ x ก่อนนะลูก ลบหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ นะคะ ก็จะได้คำตอบคือตรงนี้ ข้อสองทำเหมือนกันเลยนะคะ ข้อสองนะ อ่ะ มาลองดู ครูก็ให้ก่อน ให้ P มีพิกัด x y นักเรียนเป็น M N เป็น A B เป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ จะได้อะไรลูก mid point เนาะ ห้า หก mid point คือ ห้า หก เกิดจากการเอา สิบห้า บวก x แล้วส่วนสอง เอาอะไรอีก ลบสี่บวก y แล้วส่วนสอง ใช่ไหมคะ นะ สิบห้า บวก x ส่วนสอง แล้วก็ลบสี่บวก y ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องได้ว่าอะไรลูก ห้า เท่ากับ สิบห้า บวก x ส่วนสอง และ หก เท่ากับ ลบสี่บวก y ส่วนสอง นะคะ ลบสี่บวก y ส่วนสอง เพราะฉะนั้น x เราได้เท่าไหร่ลูก x เราได้เท่าไหร่คะ สอง ขึ้นมาคูณเป็น สิบ สิบห้า มาลบ สิบ ลบ สิบห้า เหลือ ลบห้า นะคะ และตรงนี้เราก็จะได้ y เท่าไหร่เอ่ย สอง หก สิบสอง ลบสี่ มาเป็นบวกสี่ สิบสอง บวกสี่ ก็จะกลายเป็น สิบหก นะคะ สิบหก โอเคไหม ได้เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นพิกัดของจุด P ก็คือ อย่าลืมนะคะ x แล้วค่อย y นะคะ ลบห้ากับ สิบหก ห้ากับ สิบหก เป็นไง เรื่องของจุดกึ่งกลาง วันนี้เราได้ไป หนึ่ง ศูนย์ นะคะ x หนึ่ง บวก x สอง ส่วนสอง แล้วก็ y หนึ่ง บวก y สอง ส่วนสอง โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันคลิปหน้านะคะ